ที่ในช่วงนี้ ฮอตฮิตรับลมร้อนได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ ชาวราศีมีน คุณต้องเข้าใจก่อนว่า นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาจนถึงปัจจุบันนี้ เหมือนดวงตกดวงมีเคราะห์ดวงเปลี่ยนแปลงเพราะในห้วงเวลาดังกล่าวนี้ราหูจรทับดวงชะตาของชาวราศีมีน และราหูจะทับไปจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมและจะยกย้ายผ่านไป แต่ในห้วงที่ก่อนราหูจะยกย้ายและผ่านไป มีดาวที่มาให้คุณอันวิเศษกับชาวราศีมีน ได้แก่ดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์คือดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมือง โคจรทับเรือนชะตาของชาว